กลุ่มนักกฎหมายนิรนามระดับพระการยื่นฟันอุ๊งอิ๊งและทวีพ้นตำแหน่งคู่พบหลักฐานทักษิณยังไม่ถูกจำคุกจริงต้องนำกลับเข้าเรือนจำจากที่มีการรายงานค่ะถึงชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจคือจุดสลบที่จะทำให้นายทักษิณและข้าราชการและเจ้าหน้าที่ค่ะอาจจะโดนดำเนินคดีหรือไม่กระทั่งความเคลื่อนไหวที่รุนแรงเมื่อกรณีดังกล่าวค่ะจะทำให้นายกและรัฐมนตรีหลุดจากตำแหน่งด้วยโดยตามที่สำนักข่าวอิสราได้มีการรายงานถึงการร้องต่อกกต.ก่อนหน้านี้ซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2567 สำนักข่าวอิสราได้มีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลในเว็บไซต์ถึงกรณีที่มีการยื่นร้องให้ทำการตรวจสอบชั้น 14 อีกโดยมีเนื้อหาบางส่วนนะคะที่น่าติดตามว่าคณะนิติชนยื่นกกต.ขอศาลรัฐธรรมนูญสั่งแพทองธารและทวีสินพ้นตำแหน่งปมทักษิณชั้น 14นายทักษิณชินวัตรซึ่งมีโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดแต่ถูกนำตัวไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจตลอดระยะเวลาสุทธิที่ต้องรับโทษจำคุกการถูกควบคุมตัวโดยการพักอยู่ที่ห้องพิเศษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจได้มีข้อยุติตามผลการตรวจสอบของกสม.แล้วว่าเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมที่จะกระทำไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 27 จึงถือเป็นการกระทำอันใช้บังคับมิได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 5 ทั้งนี้ค่ะสำนักข่าวอิสราระบุเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2567 มีกลุ่มบุคคลค่ะที่ใช้ชื่อว่าคณะนิติชนเชิดชูธรรมได้มีการยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เพื่อขอให้ส่งเรื่องค่ะไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรและนายทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสิ้นสุดลงหรือไม่นายทวีสอดส่องอาจขาดคุณสมบัติทั้งในเรื่องของการเป็นผู้มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์และอาจจะเป็นเรื่องการมีพฤติกรรมค่ะที่อาจจะเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งเป็นคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของการเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 สำหรับหนังสือคณะนิติชนเชิดชูธรรมระบุบางช่วงว่าเรียนประธานกรรมการการเลือกตั้งอ้างถึงผลการตรวจสอบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.ที่มีการแถลงโดยนายวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2567 เรื่องนายทักษิณได้รับสิทธิรักษาพยาบาลดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่นคณะนิติชนเชิดชูธรรมมอบหมายให้บุคคลที่มีชื่อและที่อยู่ท้ายหนังสือนี้เป็นผู้ยื่นคำร้องและให้ข้อมูล ทั้งนี้คณะนิติชนเชิดชูธรรมเป็นกลุ่มประชาชนที่มีความรู้ทางกฎหมายได้มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะเชิดชูรัฐธรรมนูญที่รองรับการดำรงอยู่ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยจะมีการใช้สิทธิหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ติดตามเร่งรัดให้รัฐหรือหน่วยงานของรัฐกระทำการตามหน้าที่ของรัฐอย่างครบถ้วนโดยเฉพาะในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดอันเป็นหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา 53 และเป็นสิทธิของประชาชนที่จะติดตามเร่งรัดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 51 ดำเนินการด้วยการใช้ฐานแห่งข้อเท็จจริงที่ถูกต้องชัดเจนหรือใช้ข้อมูลทุติยภูมิที่มาจากข้อมูลปฐมภูมิที่เชื่อถือได้พร้อมกับนำเสนอความเห็นทางกฎหมายอย่างอิสระเพื่อให้มีการนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญหรือองค์กรตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยมีเป้าหมายเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรภาครัฐมีความครบถ้วนตามอำนาจหน้าที่และกระบวนการทางการเมืองเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์คำร้องฉบับนี้เป็นเรื่องการกระทำโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญของนางสาวแพทองธารที่ได้กราบบังคมทูลเสนอแต่งตั้งนายทวีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตามประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีฉบับลงวันที่ 3 กันยายน 2567 และประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 4 กันยายน 2567 ผลจากฐานแห่งข้อเท็จจริงดังกล่าวได้มีความเกี่ยวข้องไปถึงเรื่องที่สำคัญ 2 เรื่อง เช่นการจำคุกนายทักษิณตามคำพิพากษาถึงที่สุดโดยวิธีการที่ไม่ใช่การคุมขังอยู่ในเรือนจำแต่ได้ถูกนำตัวไปพักอยู่ที่ห้องพิเศษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ชอบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่จะต้องรับโทษจำคุกอันเป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญที่มีผลให้บังคับมิได้เมื่อการพักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ 181 วันใช้บังคับมิได้จึงถือว่ายังไม่มีการจำคุกนายทักษิณตามคำพิพากษาหรือไม่หากถือว่ายังไม่มีจะต้องจำคุกนายทักษิณโดยวิธีการที่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อให้ครบถ้วนตามคำพิพากษาหรือไม่เป็นกรณีที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องนำไปพิจารณาและดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายต่อไปหากได้ผลเป็นที่ประการใดโปรดแจ้งให้ผู้ร้องทราบด้วยอันหนึ่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง 2560 มาตรา 41 วรรค 3 ห้ามมิให้ผู้ใดเปิดเผยข้อมูลอันทำให้สามารถระบุตัวตนของผู้แจ้งหากฝ่าฝืนมีโทษตามมาตรา 68 อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงท้ายสำนักข่าวอิสรายังมีการระบุว่าสำหรับคณะนิติชนเชิดชูธรรมคือกลุ่มบุคคลที่เคยยื่นเรื่องต่อกกต.มาแล้ว 3 เรื่องในนามบุคคลคือ 1. กรณียุบพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกับที่กกต.เคยยื่นเรื่องให้ยุบพรรคก้าวไกลโดยอ้างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญกรณีนายทักษิณใช้นายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีครอบงำคณะกรรมการบริหารพรรคเอื้อประโยชน์ตนเอง 2. ขอให้นายทะเบียนพรรคการเมืองเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อออกคำสั่งให้คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะและ 3 ขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งใช้อำนาจยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารว่าต้องสิ้นสุดลงหรือไม่เนื่องจากอาจเป็นผู้ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และอาจจะมีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนต่อมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามคำร้องที่ 2 ก่อนหน้านี้ เปิดลึก2ผู้การราบ1ราบ11ทมรอใส่บูเตรียมทหารรุ่นที่34จัดขุมกำลังพลเอกยุคบิ๊กตู่จากราชองครักษ์เวรสู่ราชองครักษ์ประจำพระองค์จากเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2567 ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นนายพลให้ดำรงตำแหน่งทั้งนี้โดยประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นนายพลให้ดำรงตำแหน่งอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ประกาศมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นนายพลให้ดำรงตำแหน่งจำนวน2นาย 1 พลตรีจักรพงษ์เสลาตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการสำนักงานรองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ 3 หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลตรีดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลตรี 2 พลตรีกุลบุตรปัจฉิมตำแหน่งรองหัวหน้าสำนักงานรองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ 1 วงเล็บ 2 หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลตรีดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่ 11 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลตรีทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน นอกจากนี้ในวันเดียวกันค่ะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษายังมีประกาศพระบรมราชโองการประกาศให้ข้าราชบริพารในพระองค์ฝ่ายทหารแต่งตั้งพันเอกสุรเดชเหลี่ยมไทยตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการกรมทหารรักษาวังมหาเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์แต่งตั้งเป็นราชองครักษ์ประจำพระองค์ด้วยอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Truth ได้พบข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของนายทหารในการทำงานรับใช้ชาติและสถาบันต่อเนื่องโดยพบว่าในเพจ Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความเมื่อวันที่ 7 มีนาคม ปีพ.ศ. 2559 ว่าพันเอกจักรพงษ์เสลาเสราบ 31 รอ.รวมต้อนรับพันเอกพงศกรอาจสัญจรรองเสนาธิการพล 1 รอ.ตรวจเยี่ยมการตรวจพร้อมรบและการรับฟังการบรรยายสรุปการวิเคราะห์ภารกิจตั้งรับขั้นที่ 2พร้อมทั้งให้โอวาทแนวคิดในการฝึกในการตรวจสอบเป็นหน่วยกองพันประจำปี 2559 ของร.1 1003 รอ.และเมื่อวันที่ 7 กันยายน ปีพ.ศ. 2559 พันเอกจักรพงษ์เสลาเสนาธิการร.31 รอ.ก็ยังมีการควบคุมค่ะการฝึกทักษะเพื่อทำการรบให้ชนะประจำปี 2559 ของร.31 1003 รอ.ณ สนามยิงปืนทราบระยะศูนย์สงครามพิเศษเพื่อให้การฝึกมีประสิทธิภาพตรงตามเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาและในวันที่ 5 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2557 พลเอกอุดมเดช ศรีตบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผบ.ทบ.ได้มีการลงนามในคำสั่งกองทัพบกที่ 377/2557 ให้นายทหารรับราชการและปรับระดับเงินเดือนหรือการโยกย้ายระดับพันเอกพันโทที่เรียกว่าโผโยกย้ายระดับผู้บังคับกองพันจำนวน 251 นายลงวันที่ 5 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2557 ซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะก็พบชื่อของพันโทกุลบุตรปัจฉิมเตรียมทหารรุ่นที่ 34 ขยับจากผู้ช่วยฝ่ายยุทธการทัพภาค 1 มาเป็นผบ.ร. 11 1003 รอ.วันที่ 10 มีนาคมค่ะ ปีพ.ศ. 2564 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็มีการเผยแพร่ประกาศทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพลจำนวน 7 นายลำดับที่ 1 คือว่าที่พันเอกสุรเดชเหลี่ยมไทยเป็นพันเอก